เก็บได้เดือนหนึ่งได้จักบาทประมาณ
เดือนหนึ่งก็ สองหมื่นกว่าแหน่
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นห้า
เก็บอยู่จักคนครับผู้เดียว
สวัสดีครับผมพบกับนายเอ๋จะเที่ยวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวบ่อขยะนะครับผมที่เห็นอยู่นี่กำลังเก็บขยะนะครับผม เพื่อที่บรรจุถุงแล้วก็ ขึ้นรถนะครับผมก็มาดูกันว่าผมไปทิ้งขยะเนี่ยผมจะเสียค่าใช้จ่าย กี่บาท ก็คือ แล้วก็ น้ำหนักขยะทั้งหมดของผม กี่กิโล ก็มาดูว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมด จะเป็นเท่าไหร่ครับผม ก็ ไปดูเอาในคลิปนะครับผม ก็ฝากติดตาม ช่องนายเอ๋จะเที่ยวด้วยครับ ก็ มาฟังเรื่องเล่านะครับของผู้เฒ่า เก็บขยะนะครับผม ว่าเป็นบ่อขยะ หรือเป็นบ่อทองกันแน่ครับผม โอเค เดินทางกันครับ ตอนนี้เราอยู่บ่อขยะนะครับผม ก็ เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักรวมแล้ว สองพันหนึ่งร้อยห้า กิโลนะครับผมทั้งรถ นี่ไม่เคยมานะครับผมดูขยะครับ สวยสวยงาม อืม ขยะเพียบเลยครับ กาเพียบเลยครับ มีคนกำลัง หาขยะด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวขอเอาขยะลงจากรถก่อนนะครับผม
แต่แต่สมัยบ่มีบ่อพุ่นมาหาอยู่แต่พุ่น
บ่ อยู่นี่สิบปีแล้ว
ปีนี่นะ จำบ่ได้เนาะตั้งแต่ก่อนไฟไหม้
ไฟไหม้อยู่ไสครับ
อืม
โอ้มี
แต่ก่อนมันเป็นทุ่งนาเด้นี่
มีไฟไหม้นำบ่
แต่ก่อนเป็นทุ่งนาแบบนั้น
แต่ก่อนมาบ่ทันมีรั้ว แม่นบ่
มันเป็นทุ่งนาแบบนั้นแต่ก่อนมันบ่อขยะมันหัวบ่มีกำลังมาเฮ็ดช่วงเฮ็ดบ่อนี่ล่ะ
บ่ ครับ
แต่ก่อนผาสะแลม ผาสะแลมล้อมล้อมไปล้อมมาสะแลมก็เสีย ไม้ยูคาก็เสีย เขาก็เฮ็ดพื้นหมด ลวดก็เสีย นี่มันมีกำแพงแต่ทางนี้ล่ะทางเดียว
บ่ ประมูล ประมูลหลายปานใดครับ
เดือนละสามพัน
เดือน
เดือนละสามพัน
บ่ โอ้ เก็บได้เดือนหนึ่งได้จักบาทประมาณ
เดือนหนึ่งก็ สองหมื่นกว่าเนี่ย
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นห้า
เก็บอยู่จักคนครับ ผู้เดียว
สองสามคน
สองสามคน แต่ว่าคนละสามพัน
ว่าแล้วเขา
รวมกันเลย
อืม
โอ้ รวมกันเลยสามพัน มันก็คือติซั้น
เขาก็ เขาก็มาเสียให้นี่ล่ะเพราะว่าทางนี้เป็นคนประมูล
โอ้ ประมูลผู้เดียว
ผู้เดียวเขามาขอเก็บน้ำเขาก็เสียให้เขาจังซี่นะ
อ่า พ่อใหญ่อยู่บ้านใดนี่
มันราศี
ราศี
ราศีบันแท้
ราศีบ้านแพงนี่ ผมก็อยู่บ้านสโหน เก็บแล้วไปส่งไสบัดนี้ ส่งพู้นบ่ ราศีคือกันบ่
วาสนา
ฮะ
วาสนา หัวสะพานนะ
อยู่หม้องใด
วาสนาหัวสะพานมันห่วยนะ
หัวสะพานบ้านห้วย
เออ เห็นหัวสะพาน นะ อยู่ทางซ้ายมือไปแต่เดียว
เอาในหั้นบ่แม่นมันยุบแล้วบ่
อ๋อมันอยู่
ยังอยู่อยู่บ่
หลายปีแล้ว
อยู่ อยู่ซ้ายมือ
เออ
หัว หัว หัวสะพานเลย
อืม
แต่ก่อนเลาเป็นอาจารย์ผมนี่
อ๋อบ่แม่น
แม่นบ่ บ่แม่นแม่นบ่
คนละคน
คนละคนบ่ แค่นี้ อันนี้การเก็บไว้บ่นี่
อันนี้พวกเทศบาลเขาเก็บไว้ก็ ไปให้เหมาเอานะ
อ๋อ เทศบาลที่เขาเก็บขยะแล้วเขาก็เก็บ เก็บแยกแยกมา
เก็บของน้ำเก็บแยกของน้ำเขาก็ไปเทไว้
อ่า
อาทิตย์หนึ่งก็
มาเอา
ประมูลเอา
ประมูลเอา
อืมก็ว่ากะว่าสิให้เท่าไหร่ก็เก็บตัวสูงก็เอาเงินให้เขา สูง
คือ คือพ่อใหญ่ประมูลเอาเองเลย
ไอ้ตัวนี้ของหลานมันประมูลเอา
โอ้ ไผสิประมูลเอาก็ได้จั่งซี้บ่
บ่เขาให้แต่จอจงจังซี่
บ่
แต่พอใจเขาอยู่เอาของลูกน้องอบตอ
บ่
บต
บัดขยะ ขยะจั่งซี้เพิ่นเอาไปไสครับ
เฮ้ย
นี่
ผมลงสิ
ถมอยู่นี่เลย
ผมอยู่นี่เลย
นึกว่าเอาไปถิ้มทางอื่น
ผมผมอยู่นี่ผมไปสิจนสุดท่อพุ่น
โอ้
สุดท่อก็ต่อท่อขึ้นไปอีกต่อขึ้นไปอีกมันสิมีท่ออยู่พู้น
ท่ออันนี้ท่ออิหยังท่อแก๊สท่อหายใจ
ท่อหูดังมันน่ะ
ให้อากาศมันออกมาจั่งซี้บ่
เออให้โอกาสมันอากาศมันขึ้นมานำท่อ
โอ้ นึกว่ามันเฮ็ดไว้ซื่อเดะนั่นน่ะ
บ่มันฮอดที่ดินพู้นเด้
บ่
ฮอดพื้นพู้นเด้น่ะทั้งพื้นมันสิเป็นผ้าใบปูสองสองชั้นเด้นี่
ก็คือ โอ้ ทางพื้นเป็นผ้าปูไว้ ไอ้ผ้าใบปู
ผ้าใบบักหนาตึกเลยได
บ่
และกว้างสี่ยาวสี่แก่บ่ไปเด้ผ้าใบนี่ผู้เดียวนี่
ครับ
มันหนาแฮง
โอ้
บาดมันสิมีผ้ากองอีกผืนหนึ่งสีขาว
ครับ
โปกข้างบนอีก
ครับ
สิสิกองน้ำลงหาหาตัวนี้มันสิมีท่อว่างยาวออกพุ่น
น้ำไปถิ้มไว้ไสบัดนี้
นะ
น้ำไปไสบัดนี้
น้ำออกไปพุ่น
มัน โอ้ มันมีบ่อข้างหลังแม่นบ่
บ่บ่น้ำเสีย
บ่อน้ำเสีย น้ำก็ไหลลงบ่อพู้น
เออ
โอ้
เพราะว่าทางใต้มันสิใส่ท่อแบบนี้ล่ะ
ครับ
มันสิปูพื้นพื้นพื้นเลยพื้นเสานี่ล่ะยาว
ก็คือให้น้ำมันไหลลงกลางกลางแม่นบ่
น้ำลงไหลลงไปมันก็ลงในท่อตัวนี้
อา
มันก็ไหลมาเข้าในท่อออกกู้หุ่นออกไปหาบ่อน้ำเสียพุ่น
โอ
มันสิ้มีเครื่องปั่นน้ำเสียอยู่
บ่ โอ้ เครื่องบำบัดเนาะ
เออ
น่าจะเป็นเครื่องบำบัด โอ้ พู้นเด้แท็งก์ แท็งก์อยู่ทางพู้น นึกว่าเพิ่นเอาไปขนไปถิ้มทางอื่นหรือว่าไปเผาไปหยัง ผมก็บ่เคยมาเดะ เพิ่งจะลองมาเทื่อแรก โอ้ เพิ่นสิเอาบ่น้อ คันบ่เอานี่ผมสิขนไปเผาอยู่ไสน้อ <chuckles>
โอ้ยน้ำหนักมาหลายมันดีมัน
บ่
เออ
เออ ก็เลยว่า เออ ลองลองมาเบิ่ง
มันไปกันมันดีตัว
ครับ บัดหน้าสิได้รู้สิได้ขนมา
ถุงหนึ่งสองถุงบาทหนึ่งสองบาทมันเก็บหมดเลยนี่
เก็บหมดแล้วเนาะ
มันเก็บแล้วปล่อยเท่านั้นเลย
<laughs>
โอ้ก็เสียเงินใหญ่นี่
<chuckles>
คนมาก็ไม่ได้เสียเลย
ครับ
เสียเงินใหญ่อยู่แล้วก็เดือนอยู่แล้ว
โอ้ โอเค
คนมาใส่มันใส่มาทอดมาก็ไปสั่งล่ะ
ครับ
บาทหนึ่งสองบาทเสียไป
ครับ ดีกว่าเอาไปเผาเนาะ
มาที่เขาพูดในตลาดเขาไม่นั่ง
อา ๆ ๆ ดีกว่า ดีกว่าเผาทิ้ง
สั่งใส่แม่ก็สั่งบาทหนึ่งสองบาทสามบาทสี่บาท
ต่อไปสิได้เอามา สิล่ะ เต็มรถ
เงินเขาพี่ผมมีแต่ใส่เลยบ่เอา
ครับ เฮ็ดพอแต่ เฮ็ดพอแต่อยู่ก็พอเนาะ
อะไรก็พอได้ใส่กินเมื่อกี้ถุงนี่ถุงดอกถุงดำมันหมดแล้ว
บ่
เก็บกองไว้ทั้งข้างนี่อาทิตย์หนึ่งสองที่ก็ขายเลยพันกว่าบาทสองพันคุณเชื่อเลยกันอย่างนี้เลย
บ่
เดี๋ยวจะห้องเก็บได้
บ้าน บ้านหยังเกาะหม้องซื้อ
ฮะของเขาเขา
ฮะ
ของเขาเขาสมพ่อ
เขาอุทุมพร ใส่ใส่กระบะไปจั่งซี้บ่
เขา เจ้าก็บอกไปแล้วถึงก็ที่มัน โอ้ใส่ราคาสิใส่ก็สิได้จักกิโล
แม่นอยู่ครับ
ราคาก็สูงพู้นจนสุดพู้นเลยพู้น
มันจั่งสิอันนี้เนาะ คุ้มค่าน้ำ
มันยังบ่ถึงเลย
จั่งสิคุ้มค่าน้ำมันแล่นเนาะ
แต่ปานนั้นยังบ่ได้ฮอดห้าร้อยโล
<laughs> ห้าร้อยโลก็พันห้า กะกะกะน้ำมันอีก <laughs> เออ ไปครับผม กลับก่อน
เออเดี๋ยวก็ต้องเออจะนั่งสิกลับเพื่อน
ขอบคุณครับ ครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาใหม่ดอก เอามาถิ้มอีก เจ้าหน้าที่เพิ่นยืนเหลียวอยู่พู้น เพิ่นย้านเพิ่นท่ารถติ บ่ได้สิมาเนาะ สิไปทางอื่น โอเค เอาทิ้งขยะเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ เดี๋ยวจะลองไปดูว่าน้ำหนักที่หายไปนี้ จะเป็นกี่กิโลครับ แต่อากาศนี่ร้อนดีนะครับ เหม็นก็เหม็นครับ กาก็เยอะ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันครับ อ่า เสร็จแล้วภารกิจวันนี้ จะหมดกี่บาท ถึงห้าสิบบาทวะ อ้าว เจ้าหน้าที่หายแล้ว เจ้าหน้าที่เพิ่นนั่งยืนรออยู่ตั้งนาน เดี๋ยวไปดูน้ำหนักกันครับ โอ้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็น้ำหนักเข้านะครับผม สองพันหนึ่งร้อยห้า กิโลกรัมนะครับ ก็น้ำหนักขาออก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กิโลครับผม ก็ทั้งหมดน้ำหนักสุทธิที่ใช้ไปนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโล ก็คิดเป็นกิโลกรัมละหนึ่งบาทครับ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ก็หมดไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทกับ อ่า ค่าน้ำมันในการเดินทางก็ประมาณไปกลับ ไปขาเดียวเนาะ สิบสี่ กิโลจากบ้านนะครับมา สิบสี่ กิโล ก็ไปกลับ ยี่สิบเอ็ด กิโลก็ เอ่อ ยี่สิบแปด กิโลน้ำมันก็น่าจะหมดไม่เยอะนะครับผม ก็ตีไปสักไม่ถึงร้อยหรอกมั้ง ตีไปให้ร้อยหนึ่งเลยนั่งหนาก็ได้ครับ ก็ขนมาเต็มรถเนาะ ก็ใช้ไปสองร้อย ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทได้รวมค่าน้ำมัน แต่ว่าเราก็ไม่ต้องเผานะครับ ขยะเอามาให้ทางเจ้าที่เขาดำเนินการ ก็คือกบ
ก็คือให้มันย่อยสลายตามกระบวนการของเขาแหละวิธีการของเขาครับ ก็คือกอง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 แล้วก็ กบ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 เพื่อให้มันย่อย อ่า จริงๆเขาก็ถามลุงเมื่อกี้เขาก็บอกว่า ก็จะมีโครงการอัด อัดถุงอัดขยะนะ แต่ว่า ก็คงยังไม่ได้ดำเนินการครับแต่นี่ก็ทำไปก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็โอเค ก็นี่คือการมาทิ้งขยะครั้งแรกนะครับ ที่บ่อขยะ ก็ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ ชาวบ้าน หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้แล้วก็บางคนก็ ไม่สะดวกที่จะมาเนาะ จริงๆก็กิโลละบาทก็ไม่ได้แพงนะครับสำหรับการที่เราดีกว่าเราจะเผา อยู่ที่บ้านตัวเองนะครับ มัน มันก็เอาตรงๆก็ ควันนี่แหละ กินควันนี่แหละ ควันขยะนี่แหละ เหม็นครับพลาสติก ก็ แต่ก่อนก็เผาอยู่นะ สองสามครั้งก็ เกรงใจบ้านรอบๆข้างครับ ก็เลย จะทำยังไงดีเนาะ ก็เลยลองลองสำรวจดูว่าแถวนี้มีบ่อขยะอยู่ที่ไหน แล้วก็โอเค ก็ได้มา มาเจอนะครับ จริงๆก็รู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเขาจะรับจากข้างนอกหรือเปล่าหรือว่าเขารับเฉพาะเทศบาลนะครับ ก็ ประมาณนี้ ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ดีกว่าเผา ก็ลอง เคยเผาแล้วแหละ เกรงใจชาวบ้าน พอชาวบ้านเขาเผาที เราก็ รับรู้ได้เลย <laughs> ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ก็คือ ก็หมายถึงเพื่อนบ้านเขาเขาเผาอย่างเงี้ยเออเราก็รู้ รับรู้ได้เลยว่ากินขยะมันเป็นยังไง มันก็ก็ดีอยู่นะ ที่เรามาทิ้งอย่างนี้ก็ว่าโอ้ต้องร้อยเจ็ดห้ากิโลที่เผายังไงจะหมดครับ ขยะแป๊บเดียวเลยนะครับผมสำหรับผม แป๊บเดียวได้ร้อยกิโลเลยแหละ โอเค ก็คลิปนี้คง อ่าเป็นแนวทางให้หลายๆคนได้ นะครับผมว่า จะเอาขยะไปกำจัดที่ไหนลองสำรวจแถวๆชุมชนตัวเองนะครับผมแล้วว่ามีจุด รับ บำบัดกำจัดขยะที่ไหนนะครับผม จริงๆค่าบริการอยู่จุดนี้ก็ไม่ไม่ได้แพงครับกิโลละบาทหรือว่าตันละหนึ่งพันนะครับผมอย่ามามอไซค์หรือว่ารถกระบะรถเก๋ง เขาก็รับหมดนะครับ คิดเป็นกิโลเนาะรับหมดเลย รับตลอด แต่ว่าอยู่นี่วันเสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดแค่ครึ่งวันนะครับผม ส่วนวันราชการก็ คร่าวๆน่าจะถึงบ่ายสาม ถ้าที่จำไม่ผิด โอ้ ถือนานๆก็ปวดแขนครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไร ก็แค่นี่แหละ อยากแชร์ประสบการณ์นะครับผม สำหรับใครจะผ่านเข้าเมืองขุขันธ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ แวะวิ่งเส้นนี้ได้ เออ เอาขยะมาทิ้งแล้วค่อย ไปดีกว่าเผานะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม มีอะไรดีๆผมจะมาแนะนำอีกนะครับ อ่า โอเค สวัสดีครับ ไปแล้วกลับบ้านแล้ว